เฮ้ย หวัดดีเณรเป๊ก
สวัสดีโยมเพื่อน
สวัสดีเพื่อน
อ้าว น็อต ทำไมมาอยู่กับเณรเป๊กได้
ก็เณรเป๊กอะดิ กลัวฝี
เออ กลัวฝี
เฮ้ย ไม่ใช่ กลัวผี
ๆ ว่าแต่โทรมามีอะไรล่ะ
เห็นที่เราแชร์โพสต์ไปปะ มิลลิเอาข้าวเหนียวมะม่วงไปกินบนเวทีโคเชล่าด้วยนะ น่าอีสมากๆเลยอะ
โอ้แค่นี้นะ บ้านเราก็มีดู สวนข้างหลังอะเห็นไหม ถ้าอยากกินอะก็มาสิ
โอเค เราว่าจะไปบ้านญาติที่สักเหล็กพอดี ไว้เจอกันนะ
โอเค ไว้เจอกัน
แล้วเจอกันนะโยมเพื่อน
เฮ้ยก้าอยู่นี่อยู่นี่
นี่ไอ้ต้า น้ำม่วงดอกไม้สีทอง ที่เราไปทำมะม่วงข้าวเหนียวมูนให้เธอกินไงล่ะ
อุ้ยจริงปะ
แล้วรู้ว่าอำเภอของเราอ่ะเป็นแหล่งส่งออกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเลยนะ
อุ้ยน่าอร่อยแรง
นู่นตรงนู้นมีลูกสุกด้วยไปดูกัน
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยก้าลูกนั้นอ่ะได้ยังอ่ะ
ไม่ได้ลูกนั้นยังไม่เหลืองเลยลูกนี้ดีกว่าลูกนี้พอดี
โอเคโอเค
เอาลูกนี้ไหม
เอา
โอเคเอาลูกนี้นะเอาลูกไหนอีกไหม
ลูกนั้นลูกนั้นลูกนั้น
นี่ไงได้แล้ว เหลืองอ๋อยเลย
โอ้ยน่าอร่อยนะ
หวานเจี๊ยบไปทำข้าวเหนียวมูนนี่อร่อยเลยนะ
ว้า
รับประกัน3 ปีทุกคำเกิน ไม่อร่อยยินดีคืนเงิน หวานเจี๊ยบ นี่
โอ้ยกล้ากล้าลูกนั้นลูกนั้นลูกนั้นกล้าเอาเลย
ลูกนี้ดีกว่า ลูกนี้ ครับ
ก่อนหลานยายพอฝากหนูสัก2-3 วันนะลูก
ได้ครับ
เออเดี๋ยวยายกลับไปทำงานอยู่กับเขานี่นะ
ครับ นี่ครับ มาสอยมะม่วงกับเราดีกว่า
ไป
มาเร็วมาเร็ว
นี่ได้แล้วเหลืองเลย
เอ๊ะสิช่วยดูนาร้อยนะ
นี่นาย นาย นายกรกินเปล่า
ไม่อ่ะ มันเปรี้ยว นายมีองุ่นแถมมาคันไหมอ่ะ
นี่เราว่าเราได้ลุยแล้ว เราไปทำข้าวเหนียวลูกมงกินดีวะ ไปไปไปตา
ไปเฮ้ย รอด้วย
เฮ้ย ไปไหนกันน่ะ ไปไหนกันมา
ไปเก็บมะม่วงมาจะทำข้าวเหนียวมูน
อ้าวนี่ใครอ่ะ
กรหลายคนบ้านอยู่ตรงข้ามฝั่งนู้น
สวัสดีเพื่อน
มะม่วงรู้น่ากินจังเลย
น่าฉันดีเน้น
นี่เนยขอโทษเนยยังไม่กิน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาใส่บาตรให้นะ
เจอมานายโยมเพื่อน
โอเค
งั้นเราไปทำข้าวเหนียวมูนมะม่วงกันดีกว่า
แล้วเจอกันนะเพื่อน
เออไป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 
ก่อนที่เราทำข้าวเหนียวมูนดีกว่า
ไม่เอาเราจะเล่นเกมไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา ที่เราทำขนมดีกว่านะ ไปเถอะนะ
โอ้ยไม่
ไป ไปดีกว่าไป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 เร็ว
โอ้ ไป
นี่ก็รู้ไหมบ้านเรามีแกงไตปลา
เพื่อน นี่ไงข้าวเหนียวมูนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองที่พวกเราช่วยทำมาไง
ได้กินยังอ่ะ
อุ้ยน่าหรอยแรงนะ
แล้วเรากินกันเลยไหม
ได้เลย
เอ๊ะมากินกัน
แย่งเรา
พอแล้ว นิมนต์ครับเณร
เก็บทรงหน่อยเณร ถึงวัดได้ฉันแน่ๆ
อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ